สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
นี่นะ ช่องขวัญแบบแฟมิลี่ค่ะ
วันนี้น้อง
ของขวัญ
จะมาทำอะไรเอ่ย
เท ใบก้ามปูใส่วงบ่อค่ะ
มาและก็มาอัปเดตบ่ออิฐบล็อกนะครับผมเนาะก็บ่ออิฐบล็อกของพวกเรานี่ก็ คือแล้วก็เหตุผลว่าทำไมพวกเราถึงชอบบ่ออิฐบล็อกใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
ค่ะ งั้นก็ฝากลุงกับป้ายังไงลูก
กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆครับมา ได้ลูก บอกลุงกับป้าสิ
ไม่
ลุงกับป้า แม่ถ่ายคลิปอยู่นะคะเร็วๆตรงนี้ค่ะ
ตรงไหน นั่งตรงไหน
แม่ถ่ายคลิปอยู่หนูเทเลย
นั่งตรงไหน
แม่ไม่หนูเทเลยค่ะ
เฮ้ใส่ตรงไหน
อ่ะเดี๋ยวนั่งยืนพ่อก่อน
นั่ง ไม่รู้นั่งเลยหรอ
นั่งเลย บ่ออิฐบล็อกของผมเนี่ยก็อย่างที่แจ้งเพื่อนๆไปนะครับข้างล่างจะไม่ได้รองอะไรเลยนะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก็ได้ ข้างล่างไม่ได้รองอะไรเลยนะนี่ฮะ ข้างล่างผมไม่ได้รองอะไรเลยนะครับเป็นหญ้า เป็นดิน อย่างนั้นนะครับเป็นดินอย่างเงี้ย แล้วผมก็เทใบก้ามปู หมักไว้นะฮะ หมักเทใบก้ามปูแล้วก็เนี่ยครับ พวกมูลสัตว์ พวก มูลขี้งัวขี้ควายต่างๆนะเพื่อนๆนะ ก็เนี่ยครับอย่างนี้เดี๋ยวผมจะมาทำอย่างนี้เหตุผลที่ผมชอบก็มันดูสวยงามดูสะอาดตาดีนะครับแล้วก็เรื่องวัชพืชด้วยนะครับเรื่องวัชพืชมานะของขวัญเทให้ลุงกับป้าดูหน่อย
ตรงไหน
อย่างนี้แหละค่ะเทได้ไหม
หนัก
หนักเลยครับเข้าไปในบ่อเลยลูก ปึ๊บโอ้เก่งมากเลย
โอ้ย
เทได้ไหมเทมาทางนี้ค่ะ เททางนี้เททางนี้ นี่นะครับเทเลยครับ ใบก้ามปูนี่ก็ ผมให้ไอ เด็กน้อยนะฮะในหมู่บ้านเนาะเขาเอามาขายนะครับมัน ไม่ใช่ในหมู่บ้านผมหรอกในอีกหมู่บ้านนึงนะครับ เขาไม่ได้เปิดเรียนนะเพื่อนๆเขาไม่ได้เปิดเรียนก็เลย หารายได้เสริมมาให้เด็กๆครับ ก็ กระสอบละ35 บาท3ถุง100นะผมซื้อมา เอาลูกมาทางนี้ค่ะ มาใกล้ครับ ก็อย่างที่เห็นนะเพื่อนๆนะผมจะหมักพวกนี้ทิ้งไว้ประมาณแล้วแต่ครับ คือขั้นต่ำๆก็1 เดือนนะเพื่อนๆนะ1 เดือนก็หมักทิ้งไว้ก่อนพอเราจะใช้เราจะใส่สตาร์เกิลจีอยู่ตรงนี้นะ ใส่โรยสตาร์เกิลจีไว้แล้วค่อยใช้นะครับเพื่อนๆก่อนจะใช้1 อาทิตย์ผมจะโรยสตาร์เกิลจีไว้เพื่อฆ่าอะไรลูกบวกใช่ไหมบวกเยอะเนาะ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
บอกลุงกับป้าสิ บอกลุงกับป้าสิ ปลวกเยอะไหมอยู่บ้านเรา
เยอะ
เยอะมากไหม
เยอะมาก
เทให้ลุงกับป้าดูหน่อย เทให้ลุงกับป้าดูอีกหนึ่งอัน
พ่อใช้อะไรมาเนี่ย
ตอกค่ะ
ค่อยๆเทลูก
เทได้ไหมลูก โอ้เก่งจังเลย
โอ้ยเจ็บเท้า
ใช้แรงงานเด็กแล้ววันนี้ <laughs> วางไว้ก่อนวางไว้ข้างๆกันลูก
ค่าจ้างแพง
ค่าจ้างแพง
<laughs>
ค่าจ้างแพงของเล่นเนาะ
โอ้ยท่าอีกนะ
บอกลุงกับป้าสิหนูซื้อของเล่นวันหนึ่งกี่ชิ้น
ไม่รู้
<laughs>
ทำงานให้คุ้มนะ ค่าแรง
ทำงานได้คุ้มอ่ะได้ไหมคะอ่ะ มาช่วย เคลียร์หน่อยค่ะ เคลียร์เลย จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้า colocasia นั้นเพื่อนนะ ถ้าผมจะปลูกจริงๆเนี่ยปลูกกับดินเหนียวอย่างเงี้ยได้เลย แต่อย่างที่ผมบอกครับมันจะมีปัญหาตอนที่เราเขาเรียกว่าตัด เลี้ยงแบบแห้งหรือเลี้ยงแบบบกเนี่ยมันจะมีปัญหาตอนเขาเรียกว่าแยกหน่อแยกหน่อแยกลูกนะเพื่อนๆนะถ้าเราเลี้ยงลงดินเหนียวนะครับ ดินอย่างเงี้ย ดินเหนียวอย่างเงี้ยจะรากจะขาดเยอะมากนะครับรากเวลาตัด แยกหน่อแยกลูกเขาเนี่ยรากจะขาดเยอะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมจะต้องใช้ใบก้ามปูและอีกหนึ่งอย่างก็คือ วัชพืชนะครับเนาะ วัชพืชเขาจะไม่ค่อยขึ้นนะครับเพราะว่า แสงแดดจะส่องไปข้างล่างไม่ถึงนะครับวัชพืชจะขึ้นน้อยนะฮะจะส่องไม่ถึงก็ทำให้วัชพืชขึ้นน้อย ส่วน บ่ออย่างนี้นะเพื่อนๆนี่ ทางเดินผมก็ป้องกันวัชพืชไว้ด้วยนะครับผมหาอะไรรองไว้นะเพื่อนๆนะ นี่เขาเรียกอะไรลูกเขาเรียกอะไรคะเสื่อน้ำมันใช่ไหมครับแบบอยู่ในบ้าน
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะผ้ายางอะไรก็ได้ครับเพื่อนๆหามาลองนะครับ ป้องกันวัชพืชนะป้องกันหญ้านะ หนูช่วยพ่อถอนหญ้าไหม ถอนได้ไหมคะ
ก่อนได้
ถอนทุกวันเลยนะ เนี่ยตัวช่วยครับตัวป่วนด้วยถอนหญ้านะฮะ นี่ครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับความกว้างความสั้นความยาวยังไงนะผม คิดว่าเนี่ยความกว้าง2อิฐบล็อกกำลังดีเลยครับต่อบ่ออย่าทำแบบนี้นะเพื่อนๆนี่แบบนี้ผมมองว่ามัน ดูแลยากนิดหนึ่งนะเพื่อนๆนะเนี่ยฮะ อย่างเงี้ยครับมันจะดูแลยากนิดนึงถ้าเป็นสี่เวลามีวัชพืชนะเพื่อนๆนะนี่ฮะ มันต้องอ้อมไกลครับแต่ว่าถ้าเป็น2อิฐบล็อกอย่างเงี้ยดูเพื่อนๆดูครับมันดูแลได้ใกล้นะฮะเนี่ย2อิฐบล็อกอย่างนี้ใกล้กว่าดีกว่าถ้าเป็น4อิฐบล็อกอย่างนี้ไม่เหมาะครับไม่เหมาะ2อิฐบล็อกกำลังดีเนาะ ครับเดี๋ยวอีกหนึ่งเหตุผลนะกันที่ผมบอกว่าแยกยากเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับต้นเดี๋ยวผมจะแยกให้ดูสักหนึ่งต้นนะเพื่อนๆนะในคลิปเนาะเดี๋ยวไปเดี๋ยวพาลุงกับป้าไปแยกต้นไม้กัน ไปเลยค่ะ <coughs> Black Marble ครับสวยไหมฮะ Black Marble เนี่ยครับเพื่อนๆมาดูใกล้ๆครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราเขาเรียกว่าจะตัดแยกหน่อนะมันจะต้องฉีดน้ำนะเพื่อนๆอันนี้นะฮะนี่ครับดูครับ ผมเคยคุยให้ดูแล้วนะดูรากเขา นี่ฮะ
อยากดูอ่ะ
ข้างล่างไม่มีอะไรเลยนะครับนี่ ฮะนี่ฮะก็เป็นรากระบบรากเขาก็จะเดินมาถึงนี่เลยนะนี่ก็เป็นดินเหนียวปกติครับดินเหนียวอย่างนั้นเลยนะ ปุ๊บนี่ฮะ ไม่ต้องฉีดน้ำไม่ต้องทำอะไรเลยเพื่อนแถมรากเยอะอีกต่างหากนะครับ ผมจะตัดให้ดูฮะ ครับ ไม่ต้องฉีดรากเลยฮะ หาได้ง่ายๆเลยนะนี่
ไปกัน
นี่ครับ นี่เป็นเจ้า Morning Dew เนาะเป็นไม้หน่อนะฮะ
พ่อต้องดึงเลยเหรอ
ดูนะครับ ได้ค่ะดึงออกมาเลยนะ รากจะเยอะมาก
ไม่อะไร
เนี่ยดูครับเพื่อนๆดูรากเขาครับ เห็นไหมฮะนี่นะฮะเหตุผลที่ผมชอบนะไม่ต้องฉีดแล้วตัดแยกหน่อแยกลูกง่ายด้วยครับ นี่หนึ่งต้น แยกออกมาเลย ชึบชึบ เห็นรากไหม รากเยอะมากนะมีต้นเล็กๆก็เยอะครับเนี่ยฮะเสร็จแล้วก็ปกไว้อย่างเงี้ยเพื่อนๆนี่ครับ ดูครับ นะฮะนี่ฮะ ก็จบแล้วครับตัดง่ายเพื่อนๆต้นแม่เขาก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยนะ นี่ฮะส่งชูให้ลุงกับป้าดูหน่อย นี่ฮะรากเยอะไหมครับเพื่อนๆ อันนี้ไม่ได้ยิงน้ำเลยนะครับ เนี่ย จะเห็นว่ารากออกเยอะมากทุกต้นจะเป็นอย่างนี้หมดนะครับบ่อของผม เพราะว่าเนี่ยที่ผมใช้ก็อย่างนี้นะฮะใบก้ามปูล้วนอย่างเดียวเลย ก็เนี่ยครับเหตุผลข้อดีเนาะผมก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูแค่นี้แหละครับ ก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วครับเพื่อนๆเอาชูให้ลุงกับป้าดูสิ นี่ครับ Morning Dew ที่เราตัดเนาะดูรากเขานะฮะอันนี้ไม่ได้ฉีดน้ำเลยนะครับเพื่อนๆ ก็นี่ฮะรากเยอะรากยาวมากเลย ก็นี่ฮะเหมือนเดิมครับเพื่อนๆก่อนปิดคลิปก็ฝากพี่เพื่อนๆด้วยนะครับฝากลุงกับป้าด้วยฝากลุงกับป้า
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์ ให้ช่อง YouTube และเพจของพวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ